สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับ วันนี้ผมพามากันที่ ชายทะเลนะครับ จะมาดูขยะบนชายหาดกัน นะฮะว่าเราจะพบ ขยะอะไรบนชายหาดบ้างนะครับ ก็เป็น ฝีมือของมนุษย์เราเนี่ยฮะที่บางทีอาจจะ ด้วยความ ง่ายอะเนาะก็ทิ้งลงมาเลยฮะแล้วมันก็มาเกยชายหาดอย่างเงี้ย ดูชิ้นแรกเนาะเป็นพวก พลาสติก นะที่เป็นเหมือน หูจับตรงตะกร้าเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน วันนี้ อาจจะยาวๆหน่อยครับ แล้วพวกนี้ก็เป็นพวก ครีมต่างๆนะ เห็นหลายชิ้นฮะที่ ลอยมาติดบนชายหาดนะฮะ นี่ก็เหมือนเป็นพวก ยางรองใช่ไหม เป็นลักษณะเหมือนยางเลยนะฮะ ขวดอะไร ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเป็นการโฆษณาให้ครับ นี่รองเท้าแตะก็มี หลุดมานะฮะ ยังดีอยู่เลยนั่นน่ะ คู่ใหญ่ด้วยนะฮะ เสียดายมีข้างเดียว ถ้ามีสองข้างนี่เสร็จผมแล้วเนี่ยโอ้ย โอเคอยู่นะฮะ และนี่ก็อีกข้างหนึ่ง แต่มันเอาไปใส่คู่กันไม่ได้ <laughs> นะ ต่อไปนักขวดอะไรส่วนมากก็ จะเป็นพวกขวดพลาสติกนะที่เห็นได้เยอะ เพราะว่ามันจะลอยมาตามน้ำได้เนี่ยพวกนี้ พวกนี้ก็เป็นขวดพลาสติกพวกเครื่องดื่มใช่ไหมฮะ ที่สามารถลอยขึ้นมาติดได้ นี่เป็นกลุ่มๆเลยก็มีเนี่ย นะฮะ ของเล่นนะฮะ บางทีก็ ตกน้ำมานะครับ นี่ก็ เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ทำประมงอะเนาะ น้ำมันเข้าไปข้างใน แต่สีก็สวยดีนะน่ะ น้ำมันเข้าไปข้างในละชื่อลูกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คุ้นๆว่าเขาใช้ทำประมงเนี่ยแหละ คนนี้ก็เป็นจาน โฟมนะครับ และจะเห็นได้บ่อยก็เป็นพวกไม้ไผ่แต่ไม้ไผ่พวกนี้มันก็ไม่ได้ ทำอันตรายกับ ระบบนิเวศเนาะ มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นี่ก็มีนะครับ ยาฉีดปลวกนะ ฮะนี่ ฉีดปลวก รองเท้าเนี่ยส่วนมาก <laughs> ถ้าหลุดมาข้างหนึ่งนี่สงสัยจะต้องทิ้งเลยนะเพราะมันไม่ครบคู่อะนะ เท้า นี่ตรงนี้ก็ ของสุภาพสตรีก็มี นะแล้วก็มีเป็นพวกรองเท้าแตะด้วยข้างหนึ่ง ตรงนี้อะไรเอ่ย พวกยางนะ เมื่อกี้ทำท่าฝนจะตกครับเกือบไม่ได้อัดคลิปวิดีโอซะละ ตอนแรกว่าจะเลยไปตลาดละ นี่ก็อีกคู่นึง นี่อีกข้างนึง นี่เป็นถ้วย น้ำปลา นี่เป็นหลอดไฟอย่างนี้ก็มี หลอดยาสีฟันนะ นมนี่ อันนี้อะไรแปลกๆเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่าง นี่รองเท้าอีกละ เรียบร้อยเลย ครบก็มี นะครับสองข้างเนี่ยวางครบเลยแต่ผมว่าเขาน่าจะลืมไว้ ใครดูเอ้าเฮ้ยไม่ใช่เนี่ย พอมาสังเกตอีกที คนละยี่ห้อนะครับ อันนี้อีกยี่ห้ออันนี้อีกยี่ห้อโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆเลยนะ จริงๆแล้ว ถ้าแบบมันเสื่อมสภาพแล้วเอาใช้จุดไฟอ่ะดีมากเลยนะฮะ แหมวางเหมือนถอดไว้แล้วไปเล่นน้ำอะไรประมาณนี้ พวกกล่องนมแล้วก็ฝาแปรงสีฟันก็มีนะ รองเท้าแตะนี่เริ่มเจอเยอะครับ มีเป็นหวีก็มีด้ามหวีนะฮะขวดน้ำ เนี่ยเป็นพวก ใส่อาหาร นะ มีกะทิอันนี้กล่องเบ้อเร่อเลย ที่แล้วก็ขวดนมเอ้ย กล่องนมนะฮะ กล่องนมก็เริ่ม แถวนี้เริ่มมีเยอะละ นะฮะ อย่างนี้ก็กล่องนมอีกหนึ่ง ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อเป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าแล้วก็รองเท้า แก้วน้ำพลาสติก นี่ขวดพลาสติกนะ นี่เป็นถุงอย่างนี้เลยก็มี อันนี้เหมือนว่ามันนั่งแล้วลืมเอากลับไปนะครับ ใส่ไว้อย่างดีเลย นะแต่ลืมเอากลับไปทิ้งนะครับ นี่มีเป็นขวด เหมือนขวดเหล้าเนาะ น่าจะอยู่ในน้ำนานแล้วพวกเพียงพวกอะไรเกาะละ ขวดใหญ่ด้วยนะเป็นลิตรเลยนะ ขวดใหญ่ครับ ตรงนี้ เราเจอซากปลาปักเป้านะครับ นี่ น้องปักเป้า ตายแล้วนะครับ ตัวก็ประมาณ มือผมเนี่ย น้ำก็ แข็งเลย พวก นมนะ แล้วก็มีพวกซองยาสระผม ซองยา โลชั่นต่างๆแปรงสีฟัน ถ้วย นะ เป็นหลอดครีมก็มี แล้วก็หลอดไฟ แปรงนี่เริ่มเจอเยอะแล้วนะฮะแปรงสีฟัน มีเยอะละ นี่ ตรงนี้จุดหนึ่งมีกี่ผ่านมาก็มีจุดหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็นี่มีตรงนี้อีก นี่ปรับอากาศไอ้น้ำยา ที่ว่า อะไรอะปรับอากาศป่ะน้ำยาปรับอากาศ ในรถอะ อันนี้ก็เป็น เหยื่อปลอมนะเป็นเขาเรียกว่าตัวกุ้งอะนะ ไว้ตกปลานะ ซึ่งบางทีมันหลุดไงพวกเนี้ย เนี่ยตรงนี้เห็นใกล้ๆกัน3ตัวเลยเอามาวางให้ดู นะ แล้วก็ลอยมา ด้วยกันคือ3พี่น้องเนี่ยเขาสาบานว่าจะตายร่วมกันอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยมาเจอกัน นะฮะ นี่เป็นซอง ของ บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป โอ้โหเลยไม่ได้ใส่ผงซองนี้เลยนะเนี่ยแล้วจะอร่อยไหมเนี่ย อันนี้อะไร อันนี้เป็นลูกของต้นไม้อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ นะ นี่เป็นเข็มฉีดยาก็มี นี่ ไปต่อครับยาวๆไปคลิปนี้ รองเท้าก็มีให้เห็นอยู่ตลอดนะฮะนี่ รองเท้า แปรงนี่ก็ ไม่น้อยนะฮะ รองเท้าส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันจะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบคีบอย่างเงี้ยนะหูนี่เขาเรียกว่าอะไรหูหนีบปะนะฮะ มันอาจจะความไม่แน่นนะแล้วมันหลุด เนี่ยขนาดว่า เป็นแบบ ดูว่าจะเซฟอย่างเงี้ยมันยังหลุดเลยไหม เพราะนั้นอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะหลุดมานะ เป็นลักษณะของยางรองอย่างนี้ก็มี เนี่ยแค่ตรงนี้ก็เพียบเลยเนี่ย นี่เป็นขั้วหลอดไฟฮะ นี่กล่องยาดมมีหมดอะนะครับฝา นี่ก็มีนะ นี่อะไร เหมือนเป็นล้ออะไรหรือว่าเป็นปุ่มอะไรสักอย่าง ล้อรถเด็กเล่นนะฮะ หลุดไปล้อหนึ่งเลยอะ แปรงอีกแล้ว ฮอตฮิตจริงๆแปรง นี่เครื่องปรุงนี่มาทั้งยวงเลย คือแต่บางทีเนี่ย ก็อาจจะทิ้งแค่เครื่องปรุงครับแล้วก็ อะไรอะเอาแต่เส้นไว้ผัด นี่เป็นยาทั้งแผงเลย นะฮะ ไฟแช็กก็มี ไฟแช็กแต่ก่อนเนี่ยผมมาเดิน เล่นอย่างเงี้ยก็เจอเยอะนะ นี่อะไรนี่เป็นยา อมสมุนไพร เนี่ยมันยาวไปสุดนู่นเลยแต่ผมอาจจะเดินไม่ถึงนะ เริ่มคอแห้งหิวน้ำละ <laughs> นี่เป็นด้ามมีดก็มี ยังไม่เจออะไรแปลกๆสักเท่าไหร่นะฮะมันเป็นอะไรที่ว่า เราเห็นกันประจำอยู่แล้วของพวกนี้ เป็นพวกเทป นะ มาทั้งยวงนะ นี่ก็เป็นกระทงนะ นี่ ที่เปิดขวดเนี่ยฮะ นี่ ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย ที่เปิดขวดนะครับ ลูกมะพร้าว แต่ก่อนผมก็ชอบมาเดินดูอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปวิดีโอไว้ นะเขาก็จะมี เจ้าหน้าที่เนี่ยแหละมาเก็บให้นะฮะแต่ว่ามันก็ คือถ้ามันไม่มี ขยะมันก็จะดีมันก็จะสวยงามมากเลย เพราะจริงๆแล้วทะเลแถวนี้ก็สวยนะฮะ เนี่ยดูจากวิวโดยรอบเนี่ยก็โอเคนะผมว่านะ เยี่ยมเลยอ่ะนะตอนนี้น้ำลดนะฮะ แต่ก็นะบางที มันก็ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้มันก็เป็นของบ้านเราทั้งนั้นน่ะเนี่ยอย่างกล่องนมอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นยี่ห้อบ้านเราเลย แต่ก็มีนานๆครั้งนะที่เห็นมันลอยมาจากต่างประเทศก็มี นะดูจากกล่องผลิตภัณฑ์เขาอะ เป็นปากกา เนี่ยพวกไม้น่าจะ หลุดมาจากเรือฮะเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยนะฮะ หินไม้เม็ดเบสบอลพลาสติกของเล่น วันนี้เสียงวิดีโออาจจะเสียงทะเลดังไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าผมเอาตัวไมค์เนี่ยซ่อนไว้ในเสื้อแล้วก็น่าจะลดเสียงลงไปเยอะเหมือนกันก็คงจะฟัง เสียงพูด รู้เรื่องอยู่บ้างนะฮะ ยังไงต้อง ขออภัยด้วยจริงๆสำหรับ เสียงที่รบกวนเนาะ แต่อย่างว่าฮะเรามาทะเลเนาะมันก็อาจจะต้องได้ยินเสียงทะเลบ้างฮะเป็นธรรมดาเนาะ ก็ได้บรรยากาศดีอันนี้เป็นถุงแบบเหมือนถุงปุ๋ยแล้วฮะ นี่เขาบอกอะไรนะโซเดียมอะไรสักอย่าง กลูตาเมต โมโนโซเดียมกลูตาเมตอ๋อ ถุงผงชูรสเลยนะโอ้ยเดี๋ยวกลับไปดูที โอ้โหแสดงว่า ใส่พวกถุงย่อยมาฮะเป็นถุงใหญ่ที่ใส่ถุงย่อยมา โอ้ตรงนี้เยอะฮะ มีกล่องโฟม มี เป็นพวกขวดพวกกล่องนมต่างๆว่าจะไม่เดินมาถึงนี่นะแต่ก็เลยมาจนได้นะเพลินๆด้วยครับ ขวดน้ำ แล้วก็ พวก ไอ เครื่องดื่มชูกำลังเนาะ ก็ยังไม่มี ของแปลกๆสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการประมงอ่ะเสาเนี่ย คงจะ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าให้สรุปเลยก็คือรองเท้าอ่ะจะเยอะ ที่เห็น บนชายหาดนะฮะถือว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยโอ้นี่ไฟแช็กเท่ดีนะเนี่ย นะรูปทรงแปลกๆ เท่ดี อันนี้ กุ้งปลอมที่เขาไว้ตกหมึก นะ โอเค คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์นะฮะหรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆท่านดูแล้วก็ ชวนเพื่อนๆมาติดตาม Mr. Tom Channel ครับ เรื่องสัพเพเหระ ต่างๆก็มาช่องนี้ครับว่างๆก็เข้ามาชมมาดูกันครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ